สวัสดีครับเรื่องเด็ดเจ็ดยับกับ channel ของ Hattrick Hero ในวันนี้นะครับขอนำเสนอเรื่องราวเจ้าหนูจอมพริ้วแห่งกองทัพเรือใบสีฟ้าเฟอร์ราน ตอเรส ก่อนอื่นนะครับขอแสดงความยินดีกับแฟนแมนเชสเตอร์ซิตี้กันก่อนนะครับที่เป๊ป กัวเดียล่าครับกุนซือของเรือใบสีฟ้าต่อสัญญากับทีมออกไปอีกสองปีถึงปี สองพันยี่สิบสาม นะครับซึ่งสัญญาเดิมของเป๊ปเนี่ยจะหมดลงในปีหน้าในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับและผมก็ขอถามก่อนแล้วกันนะว่าคิดว่าลิโอเนลเมสซี่จะย้ายมาแมนเชสเตอร์ซิตี้หรือเปล่าเมื่อเป๊ป กัวเดียล่านั้นต่อสัญญาแบบนี้เพราะว่าสถานการณ์ของเมสซี่กับบาร์เซโลนาตอนนี้นั้นมันย่ำแย่มากๆและมีความเป็นไปได้สูงเหมือนกันที่เมสซี่ อาจจะย้ายมาแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็เป็นไปได้ลองคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับอ่ะมาเข้าเรื่องของเรากันดีกว่านะครับมาพูดถึงเรื่องของเฟอร์ราน ตอเรสคนนี้ซึ่งถ้าย้อนกลับไปครับตอนแรกที่มีข่าวกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยผมเชื่อเหลือเกินนะครับว่าตอนที่เป๊ปเนี่ยตัดสินใจคว้าตอเรสคนนี้มาแฟนบอลของซิตี้บางส่วนเนี่ยต่างงงและก็พากันเกาหัวกันได้มากก็น้อยนะครับว่าเฮ้ยเจ้าหนูวัยยี่สิบปีคนนี้คือใครวะแต่ถ้าคุณเนี่ยได้ตามดูบอลลาลีกาสเปนยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกหรือว่าได้ดูบาเลนเซียมาบ้างเนี่ยคุณจะรู้ทันทีว่านี่คือเพชรเม็ดงามที่เป๊ป กัวเดียล่านั้นเตรียมนำมาเจรไนเพื่อเป็นขุมกำลังหลักของซิตี้ในอนาคตอันใกล้นี้เพราะว่าการเข้ามาของเฟอร์ราน ตอเรสคนนี้ครับมันก็เปรียบเสมือนเขาเนี่ยเข้ามาทดแทนที่ของลีรอยซาเน่ที่ย้ายกลับบ้านไปค้าแข้งที่บุนเดสลีกาเยอรมันกับบาเยิร์นมิวนิกสมใจอยากของซาเน่เขาแหละครับแต่ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าเฟอร์ราน ตอเรสคนนี้เนี่ยเป็นนักเตะที่ฝีเท้าดีจริงๆแต่เขาไม่ใช่นักเตะตัวเล็กนะครับแฟนบอลเนี่ยจะติดภาพว่าเขาเนี่ยเล่นสไตล์คล้ายกับเคซุสนาบาสอดีตแข้งของซิตี้ซึ่งปัจจุบันเนี่ยย้ายไปอยู่เซบีย่าแล้วนะครับกลับทีมเก่าไปแล้วเพราะถึงแม้ว่าเฟอร์ราน ตอเรสเนี่ยจะเป็นแนวรุกสไตล์คล้ายๆกับเคซุสนาบาสแต่รูปร่างของเขาเนี่ยแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงครับเคซุสนาบาสเนี่ยสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรเป็นนักเตะร่างเล็กขณะที่เฟอร์ราน ตอเรสครับสูงถึงหนึ่งร้อยแปดสิบสี่เซนติเมตรนะครับซึ่งถือว่าเป็นปีกที่มีความสูงแล้วก็มีสรีระที่ใหญ่เลยทีเดียวและนี่ถือว่าเป็นข้อที่ดีมากๆเพราะเขาเนี่ยสามารถหุบเข้าไปเล่นเป็นหน้าเป้าได้เป็น false nine ได้แทนที่ของกุนอาเกโรและก็กาเบรียลเคซุสที่มีอาการบาดเจ็บอยู่บ่อยครั้งเรียกได้ว่าเป็นนักเตะสารพัดประโยชน์อย่างมากนะครับในแนวรุกของแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งในปีนี้ครับซึ่งเป็นปีแรกของเขากับซิตี้เนี่ยทำผลงานได้อย่างโดดเด่นนะครับลงไปแล้วครับสิบเกมในทุกรายการยิงไปสี่ทำไปสองแอสซิสต์และก็สร้างสรรค์โอกาสให้กับเพื่อนร่วมทีมได้หลากหลายครั้งรวมถึงยังเลี้ยงปั่นป่วนแนวรับฝั่งตรงข้ามได้เป็นอย่างดีอีกด้วย และในตอนนี้ครับเขายิ่งเล่นยิ่งมั่นใจครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยถูกเรียกตัวติดทีมชาติสเปนชุดใหญ่ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแถมเพิ่งกดแฮตทริกในเกมที่สเปนเนี่ยเปิดบ้านถล่มเยอรมนีไปได้ในฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีกเรียกว่าเป็นผลสกอร์ที่ขาดลอยมากๆครับเยอรมันโดนสเปนถล่มไปถึงหกประตูต่อศูนย์และนี่ครับเป็นครั้งแรกเลยที่มานูเอล นอยเออร์นั้นโดนยิงไปถึงหกประตูในเกมเกมเดียวและเฟอร์ราน ตอเรสนั้นเป็นนักเตะสเปนคนแรกที่ยิงแฮตทริกใส่เยอรมันได้และเป็นนักเตะที่อายุน้อยมากๆครับเพียงแค่ ยี่สิบ ปี สองร้อยหกสิบสอง วันและนี่คือแฮตทริกแรกในชีวิตของเฟอร์ราน ตอเรส และเป็นแฮตทริกที่น่าจดจำมากๆและผลสกอร์ หกศูนย์ นี้เป็นสกอร์ที่ยับเยินที่สุดของทีมชาติเยอรมนีในรอบ เก้าสิบ ปีเลยทีเดียวครับรวมไปถึงเฟอร์ราน ตอเรสคนนี้ครับยังมีชื่อลุ้นรางวัล Golden Boy Award สองพันยี่สิบ อีกด้วยนะครับซึ่งรางวัลนี้เนี่ยจะมีการประกาศในวันที่ สิบสี่ ธันวาคมนี้ที่ประเทศอิตาลีนะครับที่ตูรินก็ต้องมาดูว่าเฟอร์ราน ตอเรสนั้นจะได้รับรางวัลนี้หรือเปล่าแต่ต้องบอกว่าปีก่อนทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับและวันนี้ผมจะพาไปรู้จักกับเจ้าหนูจอมพริ้วคนนี้กันเฟอร์ราน ตอเรส กาเซียหรือว่าที่เรารู้จักกันชื่อของเฟอร์ราน ตอเรสนั่นเองครับ ปัจจุบันครับเฟอร์ราน ตอเรสเนี่ยอายุ ยี่สิบ ปีโดยวันเกิดของเขาเนี่ยเป็นวันที่สุดแสนจะน่าตื่นเต้นมากๆครับเขาเกิดวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ในปี สองพัน นะครับ สี่ ปีจะมีครั้งหนึ่งนะครับ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ทางด้านของเฟอร์รานคนนี้ครับเกิดที่โฟยออสในบาเลนเซียที่ประเทศสเปนครับครอบครัวของเขาเนี่ยเป็นแฟนบอลพันธุ์แท้ของบาเลนเซียและเฟอร์รานคนนี้ก็ก้าวเข้าสู่อะคาเดมี่ของค้างคาวทีมนี้ตั้งแต่อายุ หก ขวบและเฟอร์รานเนี่ยค่อยๆไต่ระดับเลื่อนขึ้นมาจนสามารถขึ้นสู่บาเลนเซียเบทีมสำรองของทีมได้ในวัยเพียงแค่ สิบหก ปีเท่านั้นและก็ได้รับโอกาสการลงเล่นให้กับบาเลนเซียเบในศึกเซกุนดาดิวิชั่นเบในเกมที่แพ้ต่อเรอัลบายอร์กาเบไปศูนย์ประตูต่อสองซึ่งเกมเกมนั้นครับนั่นของเฟอร์ราน ตอเรสลงมาเป็นสำรองแทนที่ของเกรโกริโอ ซีเอราในเกมนั้นนั่นเองและจากฟอร์มที่โดดเด่นในตอนนั้นครับที่เซกุนดาเบของเฟอร์รานทำให้ทางโค้ชชุดใหญ่ของบาเลนเซียอย่างมาเซริโนในตอนนั้นนะครับได้ให้โอกาสเฟอร์รานขึ้นมาเล่นกับทีมชุดใหญ่ในปี สองพันสิบเจ็ด โดยนั่นของเฟอร์ราน ตอเรสครับได้มีโอกาสลงในชุดใหญ่ของบาเลนเซียเมื่อ สามสิบ พฤศจิกายนในปี สองพันสิบเจ็ด เขาเนี่ยลงมาแทนที่ของนาโชกิลในเกมโคปาเดเลซึ่งเกมนั้นบาเลนเซียนั้นเอาชนะเรอัลซาราโกซาไปได้ สี่ ประตูต่อหนึ่งเรียกว่าเป็นการเปิดตัวอย่างสวยหรูในชุดใหญ่ของบาเลนเซียของเฟอร์ราน ตอเรสนะครับโดยการขึ้นมาของเฟอร์รานคนนี้ครับทำให้เขาเนี่ยสร้างสถิติเป็นนักเตะคนแรกที่เกิดในยุคปี สองพัน ที่ได้ลงสนามในศึกลาลีกาสเปนด้วยนะครับในเวลาต่อมาในวัยเพียงแค่ สิบเจ็ด ปีเท่านั้นในเกมที่บาเลนเซียเนี่ยเฉือนชนะเออิบาไปได้ สอง ประตูต่อหนึ่งซึ่งในปีนั้นครับเฟอร์รานเนี่ยถูกส่งลงสนามถึง สิบหก เกมในทุกรายการและก็ได้ร่วมเล่นกับนักเตะวัยเก๋าฝีเท้าดีของทีมมากมายครับไม่ว่าจะเป็นมักซิโมวิช กอนซาโล เกเดส ดานี่ ปาเรโค อันเดส เปเรล่า ทางด้านของกงด็อกเบียคอกเกแรงคาร์ลอสโซเรหรือจะเป็นรูเซโนเวียโตซิโมเน่ซาซาโรดิโกเรียกว่าการลงเล่นในตอนนั้นเขาได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์เยอะแยะมากมายและก็มีส่วนช่วยพาทีมจบที่สี่พร้อมกับคว้าโควต้าไปเตะยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในปีต่อมาได้สำเร็จซึ่งฟรานครับได้ก้าวขึ้นมาเป็นตัวหลักต่อมาในฤดูกาลต่อมาในปี สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า เขาทำไป สาม ประตูจากการลงเล่นไป สามสิบเจ็ด เกมในทุกรายการในปีต่อมาครับและก็ยังคงได้เป็นตัวหลักของทีมได้มีโอกาสการลงสนามมากยิ่งขึ้นและก็ได้ร่วมเล่นกับนักเตะฝีเท้าดีๆครับเช่นเดิมครับเล่นกับเดนิสชิริเชฟเดนิเอลวาสฟรานซิสคอกเกอแรงกงด็อกเบียกูเอเดสคาร์ลอสโซแรรวมไปถึงได้เล่นกับกองหน้าฝีเท้าดีๆอย่างเควินกาเมโรซานติมีนาโรดิโกเช่นเคยเรียกว่าการก้าวเข้ามาปีที่สองเขากับบาเลนเซียชุดใหญ่นั้นมีแต่ผลงานดีขึ้นและก็ประสบการณ์ที่มากขึ้นครับและเขานี่ก็ยังช่วยทีมคว้าแชมป์โกปาเดเลได้นะครับในปีนั้นและในลีกเนี่ยก็ช่วยพาบาเลนเซียจบที่สี่และก็คว้าโควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้อีกเช่นเคยจนกระทั่งมาถึงปีล่าสุดครับปีที่ผ่านมา สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ นี่คือปีทองของเฟอร์รานตอเรสอย่างแท้จริงเขากลายเป็นกำลังหลักของทีมที่ทีมเนี่ยขาดไม่ได้ลงไปถึง สี่สิบสี่ เกมทำไป หก ประตูกับอีก แปด แอสซิสต์และก็เขาคนนี้ครับได้ลงเล่นหลากหลายถ้วยมากมายอย่างที่บอกไปครับแต่หนึ่งแมตช์ที่เขาจดจำได้ดีคือแมตช์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับ ห้า พฤศจิกายนในปี สองพันสิบเก้า นะครับเขาเนี่ยสามารถทำประตูได้ในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเกมที่บาเลนเซียเนี่ยเอาชนะลิวไปได้ สี่ ประตูต่อหนึ่งและเขาทำสถิติเป็นนักเตะที่อายุน้อยที่สุดของบาเลนเซียที่ทำประตูได้ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเป็นประวัติศาสตร์ของสโมสรเลยทีเดียวนะครับโดยฟอร์มเขาในตอนนั้นครับ หลากหลายทีมอยากได้ตัวมากๆและฟอร์มนี้ก็ไปเข้าตานายใหญ่ของลิเวอร์พูลอย่างเยอร์เกนคล็อปแต่ปัญหาคือว่าค่าตัวของเฟอร์รานตอเรสนั้นแพงมากๆครับอยู่หลัก สี่สิบถึงห้าสิบ ล้านปอนด์เลยทีเดียวบาเลนเซียถึงจะยอมปล่อยนักเตะคนนี้ออกมาแต่พอเวลาผ่านไปไม่นานครับบาเลนเซียประสบปัญหาทางการเงินจากพิษไวรัสระบาดทีมเนี่ยต้องปล่อยนักเตะออกมามากมายเพื่อรักษาสถานภาพทางการเงินและหนึ่งในนั้นก็คือเฟรานตอเรสครับเฟรานตอเรสเนี่ยถูกปล่อยไปที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ร่วมงานกับเป๊ปกัวเดียล่าในค่าตัว ยี่สิบเจ็ด ล้านยูโรแล้วก็อยู่กันเซ็นสัญญากันไป ห้า ปีนะครับซึ่งการย้ายของเฟรานตอเรสครับเขาได้ย้ายออกมาพร้อมกับนักเตะหลายคนครับฟรานซิสคอกโกแลงครับย้ายไปสู่เบียร์เรอัลสิบเอ็ด ล้านยูโรรวมถึงโรดิโก้ครับย้ายไปสู่ลีดส์ยูไนเต็ด สามสิบห้า ล้านยูโร รวมไปถึงกองด็อกเบียนะครับก็ได้ย้ายไปสู่แอตเลติโกมาดริดเช่นเดียวกันเรียกว่าเป็นปีที่บาเลนเซียนั้นประสบปัญหาการเงินอย่างหนักนะครับและในตอนนี้ครับเฟอร์ราน ตอเรสเนี่ยก็เป็นนักเตะใหม่ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปเป็นที่เรียบร้อยได้รับโอกาสการลงเล่นการลงสนามอย่างต่อเนื่องจนกลายเป็นกำลังหลักของทีมไปเป็นที่เรียบร้อยผมเชื่อแฟนบอลหลายคนตอนนี้ครับอยากให้เฟอร์ราน ตอเรสนั้นลงก่อนริยาดมาเลสด้วยซ้ำซึ่งเขาก็ทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจและก็ต้องมาดูนะครับว่าเฟอร์ราน ตอเรสครับอยู่ในมือของเป๊ป กัวเดียล่าแล้วเขาจะเฉิดฉายแล้วก็ทำผลงานได้ดีมากน้อยขนาดไหนเพราะในตอนนี้ครับเฟอร์ราน ตอเรสเนี่ยเพิ่งจะอายุเพียงแค่ยี่สิบปีเท่านั้นเรียกว่าเป๊ป กัวเดียล่าปั้นไปได้อีกยาวๆได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์กับนักเตะของซิตี้เยอะแยะแน่นอนครับราฮีม สเตอร์ลิง กุนอาเกโร เควิน เดอบรอยชูอัลกานเซโรหรือจะเป็นคายวอลเกอร์เรียกว่าการที่เฟอร์ราน ตอเรสนั้นมาอยู่แมนเชสเตอร์ซิตี้มีแต่ได้ประสบการณ์และก็ความคมความเจ๋งมากยิ่งขึ้นอย่างแน่นอนครับเรียกว่าซิตี้ได้เขามามีแต่ได้กับได้นักเตะคนนี้ฝีเท้าดีอย่างมากเลยทีเดียวนะครับและนี่ครับก็เป็นเรื่องราวของเจ้าหนูจอมพริ้วแห่งกองทัพเรือใบสีฟ้าเฟอร์ราน ตอเรสคิดเห็นยังไงกับนักเตะคนนี้ชอบเขาไหมคิดว่านักเตะคนนี้จะขยับขึ้นเป็นนักเตะเกรด A หรือ World Class ได้หรือเปล่าก็ลองคอมเมนต์กันมาได้เรื่องเด็ดเจ็ดยับกับช่องของ Hattrick Hero นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ